สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะผัวช่องน่ารัก Channel เย้ วันที่ 16 มกราคมของทุกปีนะคะ ก็จะเป็นวันครูนะคะ วันนี้นะคะน้องใบตองก็จะมาพูดถึงคำขวัญวันครูปี 2565 นะคะ พัฒนาครูพัฒนาเด็กเรียนรู้สู่อนาคต น้องใบตองขอกราบขอบพระคุณคุณครูทุกๆท่านที่อบรมสั่งสอนน้องใบตอง มาน้องใบตองขอให้คุณครูทุกๆท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยค่ะ
ขอบคุณคุณครูเดียนะคะ ที่อะไรคะ ที่ดูแลหนูมาตลอดทั้งปีเลย รักครูเดียไหมคะ พูดอีก <laughs> ขอบคุณนะคะครูเดีย ขอบคุณมากๆเลย
ให้น้องใบตองเป็นเด็กดีแบบนี้แบบนี้ตลอดไปนะคะเรียนหนังสือเก่งๆตั้งใจเรียนนะคะ ให้มีความสุขมีคนรักมีคนเอ็นดูนะลูกนะ ให้ผอมลงกว่านี้นิดนึงนะคะ
ไม่ลงชื่อนะ ไม่มีชื่อไว้ในบัตร นั่งลงก่อนไว้ เกลไปไหน ขอให้น้องใบตองเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ แล้วก็ไม่มีโรคไม่มีภัยเหมือนกันนะคะ ขอให้น้องใบตองเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจเรียน อย่าห่วงแต่เล่นนะ
<laughs>
ค่ะ
พวงมาลัยให้คุณครูค่ะลูก ก็ให้ ค่ะ แล้วก็เอา
น้องใบตองรักครูทุกๆท่านนะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย